ตัวอะไรอะ สู้หรือหนีอะ เอาแล้ว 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 เอาแล้ว
Shit, oh shit!
มันวิ่งตาม มันวิ่งตาม หนีทางไหนอะ สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้เราอยู่กันในเกม StraySouls นะครับ หรือก็คือวิญญาณเร่ร่อนนั่นเอง เวอร์ชันนี้ยังเป็นเวอร์ชัน demo อยู่นะครับ ถ้าเกิด bug เกิดอะไรก็ขอให้รู้ไว้ว่ายังอยู่ในการพัฒนานะครับ ผมได้ยินมาว่าเกมนี้มี puzzle ด้วยนะ โดยที่เรารับบทเป็นเด็กหนุ่มชื่อแดเนียลนะครับ เราจะต้องตามหาอะไรสักอย่างหนึ่งซึ่งเรายังไม่รู้นะครับว่าคืออะไร เพราะงั้นเรากดเริ่มกันเลยดีกว่า โอ้ภาพสวยมากเลย เหมือนคนจริงนะ เบปากด้วยอะ หยิบอะไรขึ้นมา เอ้ยปาไป ก็เป็นเกมแนว third person นะครับ ก็คือจะอยู่ในมุมมองแบบนี้ไปทั้งเกม
Martha, how much longer are you gonna keep me waiting on this stuff?
มาถ้า ฉันจะต้องรออีก นานแค่ไหนเนี่ย หนึ่งวิ
One sec.
Look, I, I really appreciate you going through all this trouble for my birthday, but
รู้ไหมฉัน ซาบซึ้งมาก นะที่เธอยอมลำบากลำบนเพื่องานวันเกิดฉัน แต่ว่าฉันเบื่อ แล้วเนี่ยที่จะต้องยืนอยู่ตรงนี้
I'm seriously bored just standing around out here.
Relax. It's almost ready.
ใจเย็นนะ ใกล้เสร็จแล้ว
I swear, if you've got me out here just to pull a dumb prank.
สาบานนะถ้าแค่ หลอกฉันมาที่นี่เพื่อแกล้งแล้วก็
Dude, chill out, man.
ใจเย็นเพื่อนทุกอย่างเสร็จแล้วก็แค่ต้องตา
It's all set.
มหาเชือก
Just look for the rope.
Really?
เชือกเหรอ
A rope?
เชือกเหรอ เพื่ออะไร
What for? So I can hang myself from all this boredom?
เพื่อที่จะ แขวนตัวเองแก้เบื่องั้นเหรอ
Ugh, just look for the goddamn rope, Daniel.
ก็แค่ตามหาเชือกน่ะแดเนียล
Uh, sorry.
ขอโทษนะ
Hey,
ฉันรู้นะว่านี่คือวันเกิดของ
look, I know it's your birthday and all,
นายแต่ว่านี่มันง่ายกว่าที่ นายคิดนะ
this is gonna be a lot easier than you think.
ตามหาเชือก
Bet. So, uh, Lara Croft,
โอเคลาล่า ครับ มีคำใบ้สำหรับเชือกไหม
any coordinates for this rope?
Nope.
ไม่มีนายเป็นคนฉลาดนะ
You're a smart boy.
เดี๋ยวนายก็ รู้เองแหละ
You'll figure it out.
ก็แค่ตามหา เชือกที่
Just look for a rope hanging from a tree.
แขวนอยู่บนต้นไม้นะ
That's it?
แค่นั้นเองเหรอ
A rope hanging from a tree?
เชือกที่แขวนอยู่บนต้นไม้เหรอ โอ้โหมันมีเป็นพัน
You know there's like thousands of trees out here, right?
เลยนะรู้ไหม มีเพียบเลยครับ มันเป็นป่าเนาะ
That's usually what you find in a fucking forest.
ก็นะ เข้าป่าก็ต้องเจอต้นไม้เยอะอยู่แล้วสิ
Lots of trees.
<sighs> Yeah, yeah, blah, blah.
แย่แย่บลาบลา
Anything else you feel like bitching about?
มีอะไรจะบ่นอีกไหม เชื่อฉันน่ะนายต้อง ชอบแน่
You're gonna love it once you find it.
ถ้าเกิดว่าเจอมัน ต้องชอบแน่ถ้าเจอ <laughs> ที่ผมเดินมั่วผมก็เจอแล้วนะ โอเค เขาบอกให้ตามหาเชือกที่แขวนอยู่บนต้นไม้นะครับ อ่ะ กด E ดู มีเพลงขึ้น มีพูด้วย ใช่ไหม เสียง นั่นไง โอ้โห
Martha.
ว้าว มาธาฉัน ฉันไม่รู้เลยว่าจะพูดว่าอะไร สวยมากเลยอะเล่นใหญ่จัด <laughs> เพื่องานวันเกิดเลยเนี่ย
That's really so funny.
นี่มันสุดยอดมาก ขอบคุณ ฉันหมายความว่าอย่างนั้นจริงๆนะ
I, I, I really mean it.
Ugh,
อันนี้หลุมศพเหรอ
easy on the mushy stuff, little man.
แมวหน้านี่มันง่ายๆ นะฉันดีใจ
I'm just glad you enjoyed it.
ที่นายชอบ
It was a real bitch to put together.
หมดแล้วเหรอ
Did I enjoy it? <laughs> Hell yeah, it was awesome.
ชอบเหรอ แน่นอนสิ นี่มันสุดยอดมากเลย
Uh, last year, the local homeless dude at the seven eleven gave me a scratch-off worth two bucks.
ปีที่ แล้วเนี่ย สถานที่คือ หน้าเซเว่นอีเลฟเว่น ฉันโดนคนไร้บ้านข่วนหน้า
So,
เสียเงินทั้งสองเหรียญ
yeah,
ก็
fireworks are a huge step up.
พูนี่เป็นอะไรที่ใหญ่มาก ฉันคาดไม่ถึงเลย
Didn't expect.
At all.
Good. I'm glad.
ดีเลย ฉันก็ดีใจด้วยนะ
By the way, you haven't forgotten why we're really here, have you?
แต่ ว่า นายยังไม่ลืมใช่ไหม ว่ามาที่นี่ทำไม
To watch fireworks
ก็เพื่อมาดู พลุ
in the forest on my birthday.
ในป่าสยองขวัญไง อู้
Ooh, you've got jokes, huh?
เล่นมุกเก่งซะด้วย
I'm here to look for the gravestone and that
ฉันมาที่นี่เพื่อตามหาหลุม ศพที่เรียกว่า
so-called haunted park.
สนามเด็กเล่นที่ถูกผีสิง
I remember that.
ฉัน จำได้นะ
Oh, and I've got these keys that you gave me.
อ๋อ แล้วก็เธอให้กุญแจ มา
What are the Ranger vehicles really for?
อันไหนเป็นของรถตำรวจล่ะทั้งสองอันเหมือนกัน
Two of them look identical.
เลย
Good job. At least you remember.
ดีมาก อย่างน้อยนายก็จำได้ ยกเว้นเรื่องรถ
Those cars, uh, I don't know.
ไม่รู้สิ ก็เช็คมาทั้งคู่เลย เ ช็คอะไร
Check them both. It's not like they're gonna have alarms, are they?
ก็ใช่ว่ามันจะมีระบบแจ้งเตือนซะหน่อย
And by the way,
แล้วก็ ถ้าเกิด เจออาวุธข้างในเผื่อไว้ก่อนนะ
check for any weapons inside. Just in case.
<laughs> เจออาวุธเหรอ
Yeah, okay, Marty.
โอเค มาร์ ตี้
Like anyone's just gonna leave a gun laying around.
พูดเหมือน กับว่าคนเขาจะวางปืนไว้รอบๆ นะ
And what am I even supposed to find?
แล้วฉันจะเจออะไรเหรอ ในสนามเด็กเล่นเนี่ย
That I don't enjoy a jungle gym now and again, but it is kind of weird since I'm not, you know,
ฉันไม่สนุกกับการเล่นยิมใน ป่าหรอกนะ มันแปลก นะฉันไม่ได้เด็กห้าขวบอีก
years old anymore.
ต่อไปแล้วนะ
I don't know. It's supposedly haunted.
ไม่รู้สิ มันควรจะมีผีสิง บางทีนายอาจจะเจอผีก็ได้นะ
Maybe you'll see a ghost.
ที่อย่างนี้เหรอ
Anyway, you can just sit there and wait for me.
ยังไงซะ จะนั่งรอฉันอยู่ตรงนั้นก็ได้นะหรือว่าจะเดิน
Unless you'd rather wander around the cemetery.
เล่นรอบๆสุสานก่อน
I don't care either way.
ฉันไม่สนหรอก
Your call.
Well, I haven't gone down a slide in a long time, so I'll, I'll probably check that out.
เดี๋ยวนะ ฉันไม่ ได้สไลด์มา นานแล้ว นะ ฉันอาจจะเช็คมัน
Best birthday ever.
นี่มัน วันเกิดที่ดีที่สุดเลย
Look, I'll call you back after I go all
โอเค เดี๋ยวจะเรียกนะ หลังจากที่ฉัน
Grand Theft Auto on these Ranger vehicles.
ปล้นรถตำรวจเรียบร้อยแล้ว นี่ผมเดินไปที่ไหนวะเนี่ย
Anyway, thanks again, Marty.
ยังไงซะ ขอบคุณมากนะมาธาฉันชอบ พลุมากจริงๆ
I really love the fireworks.
มันมีความหมายมากๆ
It, it really means a lot.
เล่นใหญ่มาก
Okay, I'm hanging up before I puke rainbows from all your sweetness.
โอเค ฉันจะ วางสายก่อนที่ฉันจะ อ้วกเป็น สายรุ้งจากความหวานของนาย นะ แต่ก็
You're welcome, by the way.
ยินดี
Oh, and one more thing.
อ๋อ แล้วก็อีกอย่างหนึ่ง ฉัน ไม่รู้นะว่าทำไม
I don't know why, but the folks around here are rednecks.
แต่ว่าคนแถวนี้เนี่ยค่อนข้างหยาบคาย
By that, I mean that they'll hide stuff in dumpsters rather than a normal place like a pool.
ฉันหมายถึงว่าเขาอาจจะซ่อนของไว้ในถัง ขยะหรือที่ธรรมดาธรรมดาอย่างเช่นโรงเก็บของ
So, if there's no guns in the car, check the trash can inside.
แต่ถ้าเกิดว่า ไม่มีปืนในรถแล้ว ก็ให้เช็คตรงถังขยะนะ
Have a nice rest of your birthday digging through garbage.
แล้วก็ขอให้ มีความสุขกับวันเกิดในการขุดคุยขยะแล้วกันโอ้ดี
Oh, joy. Almost due for a seven eleven would be swell.
คนไร้บ้าน ที่หน้าเซเว่นอีเลฟเว่นคงจะดีกว่า <laughs> เนี่ยเหรอรถตำรวจที่ว่า เอาจริงคือระหว่างที่ผมเดินมานี่ผมไม่รู้แล้วผมกดเดินมั่ว <laughs> อ๋อ ก็ให้หาทางเข้าไปในรถ ยังไงอะ อ๋อ นี่ไงกด E เพื่อดัน <laughs> รถมันขนอะไรเนี่ยมันหนักมากเลยเหรอ รถเข็นแค่นี้ ดันถึงขนาดนี้เลยนะ โอเค ดึงออก สวยเลย เท่านี้ก็น่าจะเข้าไปในรถได้แล้วปะ เอายังเหรอ คือระหว่างที่ผมอ่านซับเนี่ยผมก็ไม่รู้นะครับว่าผมเดินไปไหน ผมแค่กดเดินค้างเฉยๆ <laughs> นึกว่าจะหลงทางซะแล้ว
That stupid playground key isn't In the goddamn car.
ถ้าเกิดกุญแจสนามเด็กเล่นมาอยู่ในนี้นะฉันจะยิงตัวตายให้ดู
Swear.
<laughs> หมายถึงถ้าฉันเจอปืนแหละนะ
Of course.
เออ แล้วทำไมต้องหาปืนด้วย ลองเปิดดู
What?
อุ๊ย
Uh, yeah, right. No car alarm, my ass!
โอเค ไม่มีระบบแจ้งเตือนบ้านแกสิ <laughs> เอาแล้วปิดยังไงอะ ไม่เป็นไร คือเรามีกุญแจกุญแจรถนะครับ แต่ว่าไม่รู้ว่าคันไหนก็น่าจะคันข้างหน้านี้ปะ โอเคลองดู เอาจริงๆนะเราเรามาตามหาอะไรเนี่ย <laughs> รู้แค่ว่ามันมามาวันเกิดอะแต่แบบหาอะไรอยู่ ไม่เป็นไรทำตามในเรื่องไปก่อน เปิดประตูขอให้ได้นะ
Holy shit! Again?
อีกแล้วเหรอเนี่ย
Seriously hoping not to be sorting through trash on my birthday.
อุตส่าห์เป็นวันเกิดทั้งที ฉันนึกว่าจะไม่ต้องคุ้ยขยะซะแล้ว โอเค สุดท้ายเราก็ต้องตามหาอาวุธในถังขยะนะครับ หลีกเลี่ยงไม่ได้จริงๆนะ อ๋อ นี่ไงสนามเด็กเล่นที่เขาพูดถึง แล้วตรงนี้คืออะไรอะ โรงขยะหรือเปล่า น่าจะใช่นะครับ เดินเข้ามาได้ด้วย เป็น อ๋อ นี่ไงถังขยะ เจอแล้ว อยู่ใกล้แค่นี้เอง
Oh, this is a birthday gift!
นี่ แหละ นี่แหละของขวัญวันเกิด
I wonder
ได้มาจริงๆ ด้วยอ่ะปืน
if I shoot up the lights on the ranger car, maybe it'll disable the alarm and unlock the doors.
มันมีในนี้ได้ยังไงอ่ะ ถ้าเกิดยิงไปที่ไฟอะลามของไอ้นี่ครับ รถตำรวจ หวังว่ามันจะหยุดนะ โอเค เขาบอกให้ยิงไปที่แสงนะครับ เพื่อปิดระบบเตือนภัย โอ้โห กระสุนคือ สี่สิบแปด นัดอะ เหลือเฟือมาก <laughs> โอเค ดับไหม ผมยิงโดนหรือเปล่าเนี่ย หนึ่งนัด สองนัด มันไม่ดับอะ เฮ้ย กระสุนหมดแล้วมั้งเนี่ย ขออีกที ขออีกที ผมทำอะไรผิดหรือเปล่าเนี่ย ทำไมมันไม่ดับอะ อ๋อ
I knew it!
ยิงได้แล้ว โอ้โห ยิงตั้งนาน ดูดิ กระสุนผมเหลืออยู่แค่เนี้ย เปิดได้ไหม ให้ยิงเหรอ ให้ยิงประตูเหรอ โอ้โห กระสุนหมดกันพอดีอย่างนี้ อ๋อ ต้องเก็บอาวุธก่อนถึงจะขึ้นไปได้อะโถเอ้ย ใครจะไปรู้ อันนี้
Nice. Time to relive my childhood and ride the slide.
<laughs> ตัวละครทำอะไรอยู่เนี่ย <laughs> โอเค เราได้กุญแจมาแล้วนะครับ เพื่อที่จะไปเปิด เอ่อ อันนี้บั๊กหรือเปล่า แล้วผมจะลงไงอะ เอาตายแล้ว <laughs> รีเกม อ่ะ รีเกม รีเกม เราเริ่มใหม่หมดเลยนะ โอ้โห ชีวิตนะชีวิตเจอแต่บั๊ก เกมที่แล้วมาก็มีแต่บั๊กที่ผมเจอเริ่มใหม่อีกแล้ว ถ้างั้นเราจะรีบวิ่งไปจุดเดิมเลยนะครับก็ดีเหมือนกันนะถือว่าได้รีไปเพราะว่าครั้งที่แล้วอ่ะ
Martha, how much longer are you gonna keep me waiting on this stuff?
กระสุน ปืนผมแทบหมดเลยนะยิงไป ก็เข้าใจได้นะครับเพราะว่ามันยังอยู่ในระหว่างการพัฒนาเนาะมันเลยเกิดบั๊กเป็นเรื่องธรรมดาแหละแต่แบบถึงขั้นต้องเล่นใหม่เลยนะหวังว่าครั้งนี้มันจะไม่บั๊กนะ ขอร้องล่ะอย่าบั๊กเลยนะขึ้นไปแล้วก็หยิบกุญแจมาเฉยๆแล้วก็ลงอย่างเป็นธรรมชาติเนาะ เออ
Time to relive my childhood and ride the slide.
ได้แล้วใช่ปะ ได้กุญแจหรือยังเนี่ย ได้แล้วไปเปิดไอ้นี่นะครับประตูสนามเด็กเล่น สวยเลย สนามเด็กเล่นอยู่ไหนนะลืมอ๋อนี่ไงนี่ไงเจอแล้วเจอแล้ว แต่สรุปแล้วเรามาตามหาอะไร นะ
I really fucking bad feeling about this.
ฉันรู้สึกไม่ดีเลย cutscene นะครับ เฮ้ย ตัวอะไรอะ สู้หรือหนีอะ เอาแล้ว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 
Shit, oh shit!
มันวิ่งตามมันวิ่งตามหนีทางไหนอะทางตันทางตันทางตันมีสองตัวเหรอ มันมีสองตัว แย่ละ ปืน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 อยู่ไหน ถือเลยถือเลยนึกว่ามีตัวเดียวนะตอนแรกถ้างั้น ยิงไหมมันต้องยิงอะ หวังว่าจะตายง่ายๆนะครับสองตัวจริงด้วยหนึ่ง สอง สามสี่ห้ามันวิ่งมาแล้ว <laughs> มันวิ่งมาแล้ว ทางแคบมันน่าจะมาไม่ได้ปะมาไม่ได้หรอก โธ่ โธ่โอ้ยเราก็ยิงไม่ได้ด้วย บอกว่าไม่มีข้างหน้าดักใช่ไหม ไม่เป็นไร มันไปแล้วปะ โอเคครับเราเล่นสูตรนี้นะครับก็คือยิงแล้วจุกหนีเอา มาดิ มาเลย ยิงไม่โดน ขวาแม่เป็นศูนย์ เอาตายแล้ว โอเคถือว่าตายไม่ยากเท่าไหร่นะ แต่ถ้าเกิดเป็นตาที่แล้วที่กระสุนผมน้อยนี่น่าจะไม่รอดนะไอตอนนั้นก็ตายละ สามตัวนี่หว่าใช่ไหม มันมีทั้งสามตัว มาเลย ดูความแม่นทั้งหมดที่มี เฮ้ยเฮ้ยเออนึกว่าจะโดนกินซะละเฮ้ยมันมีอีกตัว แต่ว่ามันติดนะครับมาไม่ได้ก็ดี มาแล้วมาแล้วมาแล้ว ตายไหม โอเค เหลือสิบนัดสุดท้ายนะครับ แต่ว่าเพลง เพลงยังไม่ดับเลย อย่าบอกนะว่ามีอีกตัวเหรอ น่าจะอยู่ด้านหน้า นั่นไงเจอละเจอละเจอละ กระสุนผมจะหมดแล้วว่า ถ้ากระสุนหมดแล้วจะสู้ยังไงอะ มันมีสีฟ้าๆนะครับ อาจจะเป็นกระสุนไหม มีของให้เก็บใช่ไหม กด E ขึ้นมา เป็นปืนเหรอ กระสุนหรือเปล่า ไม่เป็นไรลองดู อ๋อ มันให้กระสุนมานะครับ แปดนัด โอเค หนึ่ง สอง สาม อุ้ยอุ้ยอย่าวิ่ง อย่าวิ่ง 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 โอเค ตาย หมดหรือยังอะ
Oh man, that was freaking insane.
เมื่อกี้มัน บ้ามากเลย
Talk about a wild eighteenth birthday party.
โอเค เราจะต้องสืบสวนที่สนามเด็กเล่นนะครับ ยังจะเข้าไปอีกเหรอ ระทึกขวัญไปเลย มันโผล่มาจากไหนก็ไม่รู้นะครับ คือไม่มีปี่ไม่มีขลุ่ยอีกแล้ว จะต้อง อ๋อ จะต้องเก็บปืนก่อน โอเค ก็บ้านไม้ธรรมดาไม่ได้มีอะไร อันนี้เครื่องหมุนหรือเปล่า เหมือนเครื่องหมุนเลยนะครับ มีแป้นบาส มีกากบาทด้วยอะ คืออะไร เอาไว้ก่อน อันนี้ที่นั่ง อ๋อไม่ใช่ มันมีเหมือนวาล์ว วาล์วสักอย่างหนึ่ง
It's back coming handy.
มันอาจจะมีประโยชน์ก็ได้ <laughs> ถือวาล์วอย่างเงี้ยเหรอ โอเค ไปปิดวาล์วนะครับ เพื่อหยุด หยุดควันเหรอ หยุดลมร้อนนะครับ มันคือลมร้อนอะไร ก็ที่สุดท้ายที่ยังไม่ได้เช็คน่าจะในนี้เนาะ ลมร้อน อ๋อนี่ไง เอาวาล์วมาติดตรงนี้ โอเค
That's right.
โอ้
Girl.
ดีมาก แล้วก็ให้แก้ไข puzzle เพื่อที่จะปลดล็อกนะครับ puzzle อะไร อันนี้เหรอ ปุ๊บ มีอะไรไหม มันไม่ให้เงื่อนงำอะไรเลยเหรอ ว่าแบบต้องกดอะไรยังไง
How does this shit work?
ไอ้บ้านนี่มันทำงานยังไงนะ นั่นสิ ถ้ากดมัวๆแล้วมันจะปลดให้ปะ กดกดไป มันไม่มีคำใบ้จริงๆนะ ขึ้นลง ขึ้นขึ้น ลง ไม่เห็นมีเลย ขึ้น ขึ้น ลง แล้วก็ โอ๊ย
I knew it. Up, up, down, down, left, right, left, right.
อ้าว ฉันว่าแล้ว ไม่เป็นไร
Never mind.
<laughs>
Graveyard it is.
แล้วถูกได้ยังไงเนี่ย ไม่เป็นไร แล้วก็เข้าไปที่ใต้ดินนะครับ ไปที่สุสาน ว่าแต่เข้าไปทำอะไรอะ ผมยังไม่รู้จุดประสงค์ของเกมนี้เลยนะครับ ก็ถ้าอยากรู้เรื่องคงจะต้องรอเกมเต็มมา เนี่ย ตรงนี้ เฮ้ย
What the fuck?
อะไรวะน่า โอเค เตรียมปืนเลยอย่างนี้ กระสุนเหลือแค่สิบเอ็ดนัดจะพอหรือเปล่า เข้ามาจนได้ข้างในนี้ กรีดร้องใหญ่เลย ก็หวังว่าจะไม่เจอตัวอะไรให้ยิงนะครับ เพราะว่าถ้ามานี่ผมไม่พร้อมแน่นอน อุ้ย ตกใจ ไม่เอาสิ jump scare อย่างนี้ไม่ชอบ แพ้ทาง ข้างหน้าจะมีอีกปะเนี่ย เพลงบิวอีกอะ เตรียมปืนครับให้พร้อม อาจจะเจออะไรก็ได้ทุกเมื่อ มีไหม ไม่มี ข้างหน้านี่น่าจะเป็นสุสานนะครับ จริงด้วย มีอะไรไหม cutscene จบแล้วเหรอ To be continue อ๋อ โอเคครับ ก็จบแล้วนะครับกับเกม StraySouls ก็ถ้าทุกคนชอบคลิปแบบนี้อีก อย่าลืมกดไลค์ Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในคลิปต่อๆไปนะครับ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ